สวัสดีค่ะคุณยาย กินอะไรอ่ะ
เป็นไปทาง
กินข้าวเหรอวันนี้มีเมนูอะไร
นั่นแหละค่ะ
อะไรนะ กินข้าวกับอะไรวันนี้พี่ไก่ทำอะไรให้กิน ผัดผักเหรอ อร่อยไหม
ไม่อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยเหรอ
ไม่อร่อยค่ะเจ๋งหมดเลย
ไม่อร่อย <laughs> พี่ไก่ร้องไห้แล้ว ไม่อร่อยแต่คือกินหมดเลยเหรอ พี่ไก่ถามเขาบอกอร่อยไหมไม่อร่อยแต่กินหมดเลย อะไรผัดผักเหรอ
ต้องหลบไปเล่น
อ๋อหลอกเล่นอร่อยใช่ไหมไม่งั้นพี่ไก่ร้องไห้นะ สวยไหม สวยเหมือนใคร สวยเหมือนใคร เหมือนแม่ หนาวใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเก่าๆ เอาไปให้แม่
แม่
อ๋อก็เอามาให้แม่ใช่ไหมล่ะ เอาตัวเก่าๆเดี๋ยวเอาซื้อใหม่ให้
ไม่เอา
เจ้าเก่าๆ ซื้อใหม่ให้เต็มตู้เลยไม่เห็นใส่เลย
ไม่ ว่าจะไปเที่ยวแล้วมาเจอ
อ๋อถ้าไปเที่ยวเราค่อยซื้อใหม่อันนี้ใส่อยู่บ้านเอาเก่าๆซื้อมาให้ใหม่เต็มตู้ไม่ใส่เลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
เอาอะไรให้นะ
เออ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยวันนี้สักหนึ่งบทเพลง ได้ไหม ร้องเพลงสักหนึ่งบทเพลง
อะไรร้องเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรขอร้องเพลงให้ลูกฟังสักหนึ่งบทเพลง เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรดี น้ำพริกถ้วยเก่า หืม ดูเล็บเหรอสวยเหรอ อ่ะอ่ะทาเล็บไหม่ล่ะทาให้
นะ
เอาป่ะ เดี๋ยวทาให้เอาสีอะไร
ไม่ทำราคาไม่ได้
อ๋อทำกับข้าวไม่ได้ถ้าทาเล็บ แล้วรู้ไหมเนี่ยคุยตั้งนานนี่ใครเนี่ย
นะ
จำได้ไหมเนี่ยว่าหนูเป็นใคร
ชื่อไอ้เจ้า มันชื่อ แต่จำชื่อมันไม่ได้
จำชื่อหนูไม่ได้อะคิดดีๆให้เวลาคิด ชื่ออะไรลูกสาวคนเล็ก
ฉันไม่รู้ฉันไม่เป็นหรอกจำยังนึกไม่ออก
นึกไม่ออกโอเคจอจาน
ก่อนนี้
อ่ะโอเคโอเคโอเคนึก
ชื่อวันธนาค่ะ
วันธนาไม่ใช่วันธนาคือใคร ชื่อจอย จำได้ยัง จอยลูกสาวคนเล็กไง คนโตชื่อปุ๊ คนรองชื่อจิ้งจก คนสุดท้องชื่อจอย ใช่ไหม มีลูกสามคน
คนจะทำผ่าน
หืม
สามคนไม่มีจะขาด
ไม่มีสะพานคืออะไรไม่มีสะขาด แม่มีลูก3คน
สะพานเขาเรียก เราเข้าใจใหม่
ภาษาต่างด้าวใหม่ครับ หนูไปไหว้ศาลก่อน อยากกินอะไรป้าเดี๋ยวซื้อมาให้
จะซื้อมาที่ไหน
ก็ตลาดไงอยากกินอะไรก็ซื้อ อยากกินอะไรนะ
แล้วที่ธนน
ถ้าที่ ไปละ อาทิตย์ธนนธนทร น้อยหน่าไหมอยากกินน้อยหน่าเพราะชอบกินน้อยหน่ามากเอาบ้านน้อยหน่า
ไม่น่าไม่กินจนแข็ง
มาและหนึ่งบทเพลง ไปไหว้ศาลก่อนนะจ๊ะ